เดินทางจะถึงอยู่แล้วเชียว ฝนก็ดันมาตกซะก่อน เห็นทีต้องรีบแล้วเรา My Way on Holiday ใน EP นี้ผมอยู่ที่จังหวัดลำปางครับผม ในระหว่างทางที่เดินทางมานะฮะ ก็เจอกับฝนตกซะอย่างนั้น แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับในการเที่ยวของผมครับ ผมก็ได้มาพักที่นี่ฮะ Hop In ครับ
คนเยอะไหมครับแถวนี้ เยอะอยู่ โอเคครับ Hop In ลำปางนะครับ เดี๋ยวเข้าไปติดต่อข้างในเลยใช่ไหม
ตามผมไปเช็คอินกันเลยดีกว่าครับ กับที่นี่ Hop In ฮะ ได้เจอกับพนักงานสาวสวย แล้วก็ได้ห้องเบอร์ สองศูนย์สี่ ครับ มาถึงปุ๊บผมก็รีบเอาเสื้อผ้าไปแขวนไปผึ่งไว้ก่อนเลย เพราะว่าเปียกจากฝนตกมาฮะ มองออกไปนอกหน้าต่างในตอนนี้ บอกเลยว่าเจอฝนตกครับ ยังไม่หยุดเลย โอ้โห นั่นฟ้าร้องฟ้าผ่า เห็นทีต้องพักอีกสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรทานเป็นมื้อเย็นกันนะครับ เมื่อฝนหยุดไปบ้างแล้ว ก็ต้องรีบออกมาหาอะไรทาน เดี๋ยวคนจะเยอะซะก่อน ผมได้ตกลงใจที่จะมากินที่ร้านนี้ครับ อร่อยบาทเดียวฮะ ซึ่งเป็นร้านข้าวต้มขึ้นชื่อของจังหวัดลำปางครับ แขกไปใครมา ใครๆก็อยากมาทานที่นี่ครับ ร้านข้าวต้ม มีทั้งสั่งกลับบ้าน แต่ผมเลือกที่จะทานที่นี่ครับ รอตั้งเกือบสิบนาทีกว่าที่จะมีที่นั่ง ตอนนี้ผมก็ได้นั่งบนชั้นสองครับ ซึ่งคนก็เต็มร้านไปหมดเลย แล้วอาหารก็มาถึงครับ บอกไว้เลยว่าทุกเมนูเนี่ย อื้อหือ น่าอร็ดอร่อยทั้งนั้นเลยฮะ ชุดเดียวไม่เคยพอครับ หายเหนื่อยกันเลยทีเดียวฮะ แล้วคืนนี้ผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ หลังจากที่ตื่นนอนมาได้สักพักหนึ่งผมก็พร้อมที่จะเดินทางในวันนี้แล้วครับ อากาศวันนี้ดีมากๆเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้อากาศเย็นแบบนี้ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะฮะ พร้อมออกเดินทางครับ ในเช้านี้ที่จังหวัดลำปาง ผมก็ได้ออกเดินทางมาเรื่อยๆ เป้าหมายของผมอยู่ที่สะพานรัษฎาภิเษกไงครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางผ่านสะพานรัษฎาภิเษกกันนะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่าที่นี่จะมีความน่าสนใจอะไร รับรองว่าไม่ผิดหวังฮะ ในรีวิวเนี่ย อื้อหือ ต้องตามมาดูกันเลยทีเดียวครับ เมื่อจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันนะครับว่าความน่าสนใจของที่นี่คืออะไร แล้วนี่ก็คือสตรีทอาร์ตยังไงล่ะครับผม สวยไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นภาพที่เกี่ยวกับจังหวัดลำปางนะฮะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ในยามเช้าแบบนี้ผมก็สังเกตเห็นผู้คนจำนวนหนึ่งที่มาตกปลาอยู่ริมตลิ่งฮะ ซึ่งเชื่อแน่นอนนะครับว่าจะเป็นวิถีแบบนี้เนี่ยแทบจะทุกวันเลยทีเดียว ผมก็เดินไปเรื่อยๆครับ ได้เห็นเส้นสายที่วาดลงบนกำแพงมีความสวยงามมากๆเลยนะครับ อีกหนึ่งรูปภาพสำคัญเลยนะครับก็คือรูปของไก่ขาวครับซึ่งรูปของไก่ขาวนั้นเนี่ยมีความสำคัญกับจังหวัดลำปางมากๆเลยครับดูแล้วแบบเป็นเอกลักษณ์มากๆฮะ ในแต่ละแบบของการวาดไก่ก็มีความแตกต่างกันไปครับ และสำหรับ My Way on Holiday ใน EP นี้นะฮะก็ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ My Way on Holiday ใน EP หน้าผมจะพาไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับยังอยู่ที่จังหวัดลำปางฮะรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง แล้วพบกันใหม่ครับ My Way on Holiday บ๊ายบายครับ